สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะ ของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ของเดือนมีนาคม 2565 นี้นะคะ ก็อันนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ Judgment นะคะ ใบที่สอง เด็กดาบนะคะ ใบที่สาม สองเหรียญ The Moon The Empress นะคะ มาเริ่มจากคนมีคู่ก่อนนะคะ ก็ใบแรกนะคะเป็น Judgment นะคะ อันนี้ Judgment นี่ก็ คือถ้ามีคู่อ่ะ ก็เหมือนประมาณว่าเป็นคู่กรรมนะคะ อันนี้ ก็แต่ว่าคู่กรรมเนี่ยคือเลิกยากนะ ถึงอยู่ด้วยแล้วไม่มีความสุข ก็ยังไม่เลิกนะ ก็ยังต้องอยู่ต่อไปนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าเดือนนี้จะมีเรื่องทะเลาะกัน จะมีปัญหามีเรื่องทะเลาะกันนะคะ แล้วก็ มีเรื่องที่ทำให้คุณน่ะ เหมือนกับลังเลใจโลเลใจลังเลใจเนี่ยสองเหรียญเนี่ยนะคะ แล้วก็จะอาจจะทำให้คุณเครียดคิดมากนอนไม่หลับเนี่ย The Moon เนี่ยเครียดคิดมากนอนไม่หลับนะคะ แล้วก็ The Moon เนี่ยมันก็จะมีแปลอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นปัญหาความรักคือรักซ้อนก็ได้นะคะ มีปัญหารักซ้อนสองเหรียญก็เหมือนกันนะสองเหรียญก็รักซ้อนได้เหมือนกันนะคะ ก็คือเหมือน ก็อาจจะเป็นทางคุณก็ได้นะ ที่มีรักซ้อน หรือไม่ก็อาจจะเป็นทางคู่ของคุณก็ได้ ทางอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะ ที่มีรักซ้อน แต่ว่าถึงยังไงเนี่ย ถึงคุณมีปัญหามีเรื่องความรักซ้อนอะไรเงี้ย แต่ยังไงก็คงยังต้องอยู่ ก็ยังต้องเป็นคู่กันอยู่ต่อไปนะคะ เดือนนี้ก็คือยังไม่ได้ ก็ยังอยู่ต่อไปนี่แหละ พอได้ Empress เนี่ย อันนี้คือเหมือน ความสุขสมบูรณ์อะหรือไม่ก็ความเป็นภรรยา ความเป็นแม่ของลูกอันนี้คุณก็ต้อง คือเดือนนี้ถึงมีปัญหาก็ยังอยู่กันต่อไป อยู่เหมือนเดิม ก็ยังเป็นคู่กันต่อไปนะคะ ส่วนสำหรับคนโสดนะคะ ก็ ก็คิดว่าเดือนนี้ก็จะมีคนเข้ามานะ อาจจะมีเข้ามาหลายคนก็ได้สองเหรียญเนี่ยอาจจะมีเข้ามาหลายคนก็ได้ทำให้คุณแบบต้อง เหมือน ลังเลใจว่าจะยังไงดีจะเลือกใครอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือไม่คุณก็อาจจะลองคุยทุกคนเลย ลองคบทุกคนเลยลองดู ซึ่งก็อาจจะทำให้คุณ เครียดคิดมากก็ได้นะ อาจจะแบบมีเรื่อง เครียดนอนไม่หลับอะไรเงี้ย หรือไม่ก็อาจจะทำให้เป็นรักซ้อนก็ได้นะคะ The Moon อันเนี้ย หรืออีกแบบหนึ่งก็คือคนหรือบางคนอาจจะมีคน คุยด้วยอยู่แล้วตอนนี้ อาจจะมีคุยกันแล้ว หรือดูกันอยู่แล้วตอนนี้ ซึ่งคนนั้นก็มีโอกาสที่แบบเขาจะมีคนอื่นอยู่แล้วหรือเปล่า อันนี้คุณต้องไประวังให้ดีนะคะ ก็ต้องไประวังด้วยเนอะเผื่อเขามีแบบมีคนอื่นอยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้วอะไรเงี้ย ซึ่งทำให้มันจะทำให้คุณเป็นรักซ้อนเข้ามาเป็น The Moon นะ อันนี้ก็ต้องให้ระวังนะคะ เดือนนี้ สำหรับคนโสดนะก็ให้ระวังเรื่องความรักซ้อนด้วยนะคะ ก็โอเคนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ